คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญเนอะ วันนี้เรามากันในเกมมาจองเว หรือเกมเส้นทางมาจองนะหรือว่ามาจองเว1หรือเยอะมาก <laughs> โอเค ถือว่าเป็นเกมโปรดของเจ๊ขวัญเลยนะคะโอเคไปเล่นกันเถอะ วันนี้เรามาทุนเยอะกันหน่อยนะ 4,390 บาท
可以看到你的牌喽。
ไปเล่นได้เกมพระพิฆเนศมาทุกคน
二条，
ต่อทุนกันหน่อยนะ ขอต่อทุนหน่อยวันนี้จะไปจัดปาร์ตี้ยั่วๆนะ ยังไงวันนี้จะมาแบบเร้าใจหรือเปล่า มาหมุนไปเรื่อยๆจ้าทุกคนเบ็ด30
二条，
บาทแบบชิวๆนะ ยังไม่หนักเท่าไหร่นะเริ่มต้นมาแบบเบาๆ
二条，
ไม่กล้าลงหนักนะตอนนี้
二条，
เราลองดูเชิงก่อนนะว่าเขามาดีหรือเปล่านะคะค่อยลงหนักเนาะ
五条，五条，
โอเค มาหมุนแบบออโต้ไปเลยทุกคน ขี้เกียจแล้วหนึ่ง <laughs> ขี้เกียจกดแล้วหนึ่ง โอ้ scatter นี่หยอกเก่งนะ หยอกเก่ง ลงให้แม่สักดอกนะ เทอร์โบเริ่มดูดไปเยอะแล้วนะคะปิดซะหน่อยนะ เอ้ย วาย วาย30เท้าทุนโย ตอนนี้เรายังโดนดูดเป็นระยะอยู่นะ ขอสักดอกเน้นๆหนักๆนะลูก ลงให้แม่หน่อย ยังไงก่อน ลืมบอกนะทุกคน
二条，
ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นก็เป็นค่ายเกมPG นะจ๊ะ
五条，
ลิงก์เล่นเกมก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างเล่นได้เลยนะคะสามารถทดลองเล่นกันได้เลยสนุกแน่มาดีมาจองเว
二条，
แนะนำเลยนะคะ <coughs> ฟาวยาวเลยจ้า อีหยังวะ วันนี้เจ๊ขวัญมาแบบอื่นๆนิดนึงนะง่วงนอนเนาะเช้าไปวันนี้ มาเล่นตั้งแต่เช้านะ
二条，
เห็นเขาว่าแบบมาจองเข้าดีนะตอนเช้าก็ต้องมาเช้าหน่อยนะวันนี้ ยังไงยังไงยังไงขอเหอะลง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 ไม่ลงมาดอกท้ายแม่ขอโอ้มาดูตึกสีมาดูกุกกักเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้
五条。
ยนิดเดียวอ่ะเฮ้ย ตกอยู่จ้าตัวบนไม่ตกนะถ้าเข้าสี่เดี๋ยวโอ้ยเจ็บจะเด็บเจ็บวาวนะบัดดาวนะโดนใจ เริ่ม12 ครั้งก็โอเค มาจองเวหรือมาจองเวน <laughs> มาดูกันทุกคน หุ้ยตัวเขียวมันจะเข้าดีนะไม่มาเลยอะ ยังไงลูก โอ้มาลึกกึกเกยมาลุกกุ๊กกัก เพียง
二条。
แตก2 30ยังไม่มาอีก6 ดอกลูก ไหลคอไหล ซื่อ
2倍
ลงมาเนียงแล้ว ขอ เลดไหมเลดไหม
前
เลดสวยดอกนี้660แม่เจ้า
6倍
ริวเบยโอ้คูณ6แล้วทุกคนยังไงก่อนดอกนี้สวยจ้าเลดอุ้ย1,560แม่เจ้าดอกใหญ่ดอกโตจ้าอุ้ย เฮ้ย นาทีนี้ที่รอคอย โอ้ไหลรัวๆจ้าทุกคนแม่เจ้าโอ้โหชื่นใจจริง รางวัลซุปเปอร์นะคะ ดึงตึงตึงตึงไอ้2,382นะดอกนี้อีก3 ดอกลูกขอหนักๆเน้นๆ มาเรียกเปียงปังตะลุงตุ้งแช่
4倍
สวยเฮ้ยวายรัวแม่เจ้าวายรัวยังไงตุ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 ง เข้าเลสสวยเมื่อกี้หูดอกนี้แม่เจ้าวายไหลรัว ไหลรัวมากแม่ เฮ้ย มาดูกันดอกนี้ได้เท่าไหร่ทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะคะ1,000กับอีก26 บาทโอ้โหดอกเดียวจบนะจ๊ะไหลรัวมาก อีก2 ดอกมาลูกมา ขอเหอะมาดอกสุดท้ายเปี้ยงปังไหม ไม่เป็นไรจ้ะ เท่านี้พอใจนะจ๊ะ3 4 5 6อุ้ยเลขสวยนะทุกคนโอ้ย3 4 5 6นะคะ3,456 บาท เลขเรียงนะคะเป็นความหมายที่ดีว่าเราจะได้เพิ่มอีกนะคะ
二条。
2倍
<laughs> เฮ้ยขี้เดาจริงๆเจ๊ขวัญ โอเคมาไหลกันต่อเลขสวย90ดอกนี้แม่เจ้าโอ้เริ่มตื่นแล้วนะจ๊ะ มันดีงามนะทุกคน ยังไงก่อน อย่าดูดแม่คืนนะลูกขอเหอะ โอ้โหสวยดอกนี้นะจ๊ะครึ่งแผงจ้ะทุกคน
二条。东园一点红。
3倍
二条。
สวยงาม ไหลอีก
5倍
แม่เจ้ารัวเกิน บาเจ้าโอ้โห อ่ะใครที่ยังไม่ได้ไปรับโปรโมชั่นนะอย่าลืมไปรับโปรโมชั่นนะทุกคน
红中
เขามีเพจนะรวมโปร ค่ายเกมนะคะเอ้ยอะไรล่ะรวมโปร รวมโปรแจกเครดิตฟรีนะคะของค่ายเกม PG โจ๊กเกอร์เมกาสล็อตนะเอ้ยจำชื่อไม่ได้มันยาวเกินนะจ๊ะทุกคนอย่าลืม ไปรับโปรโมชั่นกันได้นะเขามีแจกเครดิตฟรีแล้วก็มีเป็นแจ้งโปรโมชั่นต่างๆนะ ยังไง ก้อน
快点吧，
ต้องปรับแล้วไหมเบ็ดอ่ะ 40ไป
我等的花都谢了。
สู้จนขาดใจ สุดใจขาดดิ้น ก็เกลือไปเลยจ้า
两倍
<laughs> อย่างวะ <coughs> โอ้ย
红中
<laughs>
两倍
เลสสวย ได้อยู่ได้อยู่
两倍
วายไหมไม่เข้านะทุกคนโอ้ยอีหยังวะ ไงมาจองเวนี่มาดีมากเลยนะทุกคนคือแบบมาทุกวันนะเปอร์เซ็นต์เขามาสูงทุกวันนะ หลังจากที่เจ๊ขวัญแตกหมื่นนะก็แตกมาตลอดเลยนะ หมื่นบ้างพันบ้างแต่ว่าก็ได้ตลอดนะไม่ได้โมนะทุกคน
东园一点红。
八万
ลงคลิปมาจองเกือบทุกวันน่ะแต่ว่าช่วงนี้นี่คือทุกวันน่ะไม่ใช่เกือบทุกวันนะทุกวันเลย
二条。
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่ามันแตกดีเหลือเกิน สวยงาม วายไม่เข้านะอุ้ย มีไหมมีแผนจะแจก scatter อีกไหม
八万
สวยดอกนี้120แม่เจ้า
二条。
แผงใหญ่แผงโตสวยงามโอ้โหไหลรัว
五条。
แม่เจ้าโอ้โห
东园一点红。
สวย อ่ะ มาไปกันต่อเปิดเทอร์โบเลยนะคะด้วยความแบบใจร้อนนะทุกคนตอนนี้
东园一点红。五条。
เลือดร้อนแล้วเจ๊ขวัญเลือดร้อนแล้ว
五条。
两倍八万
โดนดูดไปแล้วอุ้ยสวย
二条。
เลิศดอกเมื่อกี้272 บาทดอกใหญ่ดอกโตนะทุกคน ยังไงมาเพิ่มเบ็ดกันเลย
好歹让我吃一个吧。
มาหมุนมือไปก่อนอุ้ยสวย
五条。
两倍红中
งามนะ
三倍
เลิศนี่ มือวิเศษ <laughs> กดปุ๊บแตกปั๊บ
八万两倍红中
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยอุ้ยสวยเล็ด
三倍
มันเลิศทุกคน มือวิเศษว่าไงล่ะสวย สวยงาม มันเลิศ มันเจ็บจะเจ็บจะว้าว ไอ้ยา สวยงามนะคะเป็นภาพแห่งความประทับใจทุกคน โอ้โห แม่เจ้าพอเท่านี้เลยนะคะโอเค อ่ะ โอเควันนี้ได้กลับไป 7,461 บาทพอใจแล้วนะคะโอเคไปจัดงานปาร์ตี้กันเลยไปกัน
谢谢。
<laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ
大家小心，我听。